ในช่วงนี้ครับ
เมื่อกี้ลืมครับ ลืมพาไปดู เอาน้องอายไปใส่แม่
ครับ
ไปไปไปกับแม่ตู่เหรอ
แล้ว
น้องอายแน่นอน
ทุกฝ่ายส่วนนะครับ
ก็เลยทดลองอยาก อยากเห็นลูกๆทุกคนเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาดู
หมอลำ
พี่น้องพระเอก เจ้าภาพเจ้าภาพกำลังขึ้นเปิดงานครับ
เจ้าหน้าที่ นะครับ ผู้นำ
ครับเจ้าภาพกำลังขึ้นเปิดงานตอนนี้
ได้กล่าว
นะครับ
กับเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวนะครับวันนี้จะพามาดู ลูกสาวหลาครับ ตอนนี้ลูกสาวหลากำลังอยู่กับน้องอาอายนะครับ
สปทางด้าน นะครับกรมการปกครองนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับเสียงปรบมือกับพี่กอมครับพี่กอม
มิตู่กับน้องอาอายตอนนี้กำลังไหว้พระนะครับ ต้นเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาไปหา นะครับ น้องอายนะครับตอนนี้น้องอายกำลัง ไหว้พระกับมิตู่นะครับผม
ลูกหลานเอ้ยเมียมันนั่งไหว้ตา มันนี่อุ้ย หมอลำเสียสิบหกมาสู่ทำการแสดงแล้ว งานสมโภชอุโบสถของวัดศรีแก้ว ทางกรรมการผู้ว่าของเราพี่น้องไม่ได้ เป็นผู้ชาย อันนี้เนี่ยอะไรความ สมณคุณจากท่านทั้งหลายได้จาก เป็นจาก สำนักงานของ ที่ผมเคยเห็นได้มีความมีความแบบน้องเคยเห็นอยู่ ดีบ่ คุณของไทยเรามาแล้วจัดไงได้เอาบ่
ครับ น้องอายกำลังถวายน้ำแดงน้ำเขียวนะครับ
สิเอาสาวหน่อยเรียกการแห้งมาก เป็นจากมาไปนอกถ้าตำรวจเกี่ยวกับสามัคคีกัน
นะครับน้องอายถวาย
ตอนนี้
น้องอาย กับมิตู่นะครับมิตู่พา พาถวายเครื่องเส้นไหว้ นะครับผม ฝนตกฟ้าร้องครับผมใช่ครับ จะไปตอนนี้แหละแม่แม่แม่ สวัสดีครับแม่ไฟไป นั่นนะครับ พี่น้อง อีหลา ได้รับการอบรมบ่มนิสัยนะครับน้องเด็กน้อยก็สิมีคล้ายๆว่าเด็กน้อยได้รับการอบรมบ่มนิสัยแล้วก็ได้รับการ ทดลองที่แม่บอกจะทำบุญร่วม
ถ้าเฮ็ดให้มันดีมันก็ดี
แม่เมืองผ่านไทยสงฆ์นะครับ ติดต่อบอสนกโดยตรงเลยนะครับใครที่จะร่วมทำบุญ แสดงก็ไปมอบให้หัวหน้านก หรือยังไงครับ วันนี้แสดงที่ วัดศรีแก้วนะครับตำบลศรีแก้วอำเภอเลิงนกทา อาอายทำหน้าที่แทนพ่อจ๋าครับใช่ครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็น มาดาวนะครับขอบคุณครับแม่เตือนครับ การชยาอินเมืองนะครับ